ครับผมสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทางช่องภูมิเจริญวังสามหมอรถยนต์มือสองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเรานะครับ มีรถกระบะสวยๆนะครับ มารีวิวให้ลูกค้ารับชมนะครับ คันนี้เป็น โตโยต้า รีโว่ นะครับเป็น สมาร์ทแคป ตัวเตี้ยนะครับ ปี 2018 นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ 150 แรงม้านะครับ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะครับ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ 8,990 บาทนะครับ 84 งวดนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0⃣6⃣1⃣9⃣4⃣3⃣3⃣7⃣4⃣6 นะครับไปรับชมรีวิวพร้อมๆกันได้เลยครับผม
เป็นปรมาจารย์ด้านการถือป่าเป็นอัจฉริยะด้านการถือตัวเป็นผู้ชำนาญการด้านความสัวเป็นพันโรงเก็บกวาดหัวใจที่เป็นแป้ว ชีวิตมันบ่แม่นละครเด้ตอนจบสิได้ happy ending ทุกเรื่องทุกตอนไปชีวิตจริงมีทั้งน้ำตามีความเสียใจเนิ่มเน่าหลายกว่าในละครบ่อยากเว้า ถ้าหากว่ามีค่าจ้างจากการอกหักคงรวยแล้วคงสิซื้อหน้าทงใหญ่ไกลลิบตา เอาความเจ็บมาถมที่ก็คงสิเต็มพอดีละมันหลายคักสาเจ็บโพดโพ ตำแหน่งเจ็บอายชำนาญตำแหน่งคนน่ารำคาญอายจองตำแหน่งส่วนเกินในชีวิตน้องก็คงเป็นอายคือเก่า เป็นปรมาจารย์ด้านการถือป่าเป็นอัจฉริยะด้านการถือตัวเป็นผู้ชำนาญการด้านความสัวเป็นพันโรงเก็บกวาดหัวใจที่เป็นแป้วตำแหน่งสมหวังคงบอกคู่ควรกับเฮาหน้าที่แห่งความโง่เขลาอายชำนาญแล้วน้ำตาไหลห้องให้เกือบดับแนวกูนี่ล่ะเป็น professional ด้านความเสียใจ ตำแหน่งเจ็บอายชำนาญตำแหน่งคนน่ารำคาญอายจองตำแหน่งส่วนเกินในชีวิตน้องก็คงเป็นอายคือเก่า เป็นปรมาจารย์ด้านการถือป่าเป็นอาจารยะด้านการถือตัวเป็นผู้ชำนาญการด้านความสัวเป็นพานโรงเก็บกวาดหัวใจที่เป็นแป้วตำแหน่งสมหวังคงบอกทุกคนกับเขา
ครับผมสนใจสามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับ
แห่งความโง่เขลา
0⃣6⃣1⃣9⃣4⃣3⃣3⃣7⃣4⃣6 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องภูมิเจริญวังสามหมอรถยนต์มือ2ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ